ทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปบ้านเจ้าเสือ วันนี้ฝนตก อากาศ ครึ้ม ตั้งแต่เช้าแล้ว อันนี้มันเข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้วเนี่ย ผู้ชายกอลัมกินอย่างเดียว วันนี้เลยรีบมากลัวฝนมันตก เดี๋ยวต้องไปในเมือง เอากอลัมนะ เข้าต่อ ทุกคน ตอนนี้ถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว เจ้าหูพับ อ๋ออย่าตาเล่นหน่อยตาบอกว่าอย่าเล่นในรถ ก็ไม่แย่หนูเองอ่ะ วันนี้เสือโดนมัด น่าจะซนเพราะเขากลัวรถเนี่ยช่วงเช้ารถเยอะมากทุกคน วิ่งตลอดเวลาเลย นะ ฉันลงก่อนนะร่วงอีกแล้วนะอ๋อนี่ดี เสือ <laughs> อ๋อบิดเลย บิดเลยบิดเลยอ๋อซุนซุนสวัสดีจ้าซุนโอ้ซุนซุนซุนอ๋อซุนก็มา จ้ะเดี๋ยวจะเอาข้าวให้ซุนนะ อ๋อมาสมทบ เอาพระโชคก็มา อ่ะซุน เอาพระโชค เอาพระโชคเธอเข้าบ้านก่อน เป็นลูกหัวเขาเลยเอาพระโชคมาจ้ะเอาโอเคเดี๋ยว ฉันมีของมาฝากเธอด้วยนะพระโชค ซุนซุนเธออยู่ก่อนเดี๋ยวฉันเอาข้าวให้ เดี๋ยวฉันเอาข้าวให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคมีของฝากเธอด้วย ยังไง นะ มีของฝากเธอด้วยมาดึงนี่ก่อนมาดึงนี่ก่อนโอ้ของฝากเธอด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ ซุนซุนเดี๋ยวไปซุนนี่ซุนซุนไป
ลึกขนาดอีสุดนะ
เหลือแต่ซุน
โอ้เดี๋ยวไปหาเชียงเงินเชียงทองได้เงี้ย
ทุกคนผมเอาข้าวไปให้ยายซุนฝั่งนู้นแล้ว ในของเสือเอาเสือเธอ มากินข้างใน ไม่ต้องล่อใจเขาไม่ต้องล่อเขา
มาเร็ว
พาโชคพาโชคของเธอ อ่ะ อันนี้มันนี่อ่ะ เดินมานี่เอาเดินมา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  โอ้เดินมา
อ่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เปิดเองเปิดเอง
อ่ะเปิดเลยปึ๊ดเลย ปึ๊ดเดี๋ยวก็ปึ๊ด
โอเค
จานข้าวที่มาตอดใจกินนะ
กินเลย ค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆกินแหม
อันดับแรกก็ไก
วันนี้ไม่นอนกินวันนี้นะกิน
่
อย่างดี
ช่องที่ว่า ของธรรมะที่ว่านั่นนะ เอาอย่ามาเก่งฮะเนี่ย ในพีไอในแค่ 50 กว่านาที
มันมี IQ สูงครับ
เออ
พอดีคุยกับแม่เจ้าเสือเรื่องเณรน้อย ความจำดี IQ สูงเลยเณรน้อย แต่เรื่องปาฏิหาริย์ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับผมจะเชื่อเรื่อง IQ เรื่องทักษะมากกว่า นะ <laughs> เสือบอกคุยเรื่องพระ
วันนี้นั่ง วันนี้นั่งเรียบร้อยนะวันนี้นะ
โอ้วันนี้เรียบร้อยจังเลยกินข้าวโอ้โหเผลอแป๊บเดียวดูดิเกลี้ยงเลยอ่ะ
เรื่องของมันหนัง
นะ เกลี้ยงเลย เสือ เดี๋ยววันนี้ฉันก็จะแวะไป หาเจ้าขาวนั่นอีก เดี๋ยวต้องไปในเมืองก่อนทุกคน
ว่าไปเก็บเฮ็ดมาแล้วว่ามันดีใจ
จะเป็นไงอร่อยไหม อร่อยมาก อิ่มแล้ว
ก่อนหน้าเราหน้า
ยังไงเนี่ยเสือหูรี่เลยหูรี่นี่คืออะไรฮะ
มาไหนอ่ะ
น่าจะไปอ้อนแม่เลยเขาเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะยิ้มอ่ะ
ไหนอ่ะ
เอาไปหาแม่ไปฮะ อะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ
ทุกคน
โอ้รำคาญแต่เจ้าเป็นหวันแข่งหวันขาไปกันนะยังต้องป้านาทุกที
เขาเป็นอย่างเงี้ย
อ่อน หวัน แข่งหวันขา
เสือเขาอ้อนแม่เขาไง ดูดิ
อย่างก็มันอาหารหน้าเขาก็เปลี่ยนอย่างเงี้ย
แหม เหมือนเจอกันเป็นปีนะโอ้เสือวันนี้ทำไมจับมือ ต้องมัดก่อนรถเยอะ นะ โอเคเดี๋ยวฉันจะไปในเมืองนะวันนี้ฉันสั่งไก่เขาไว้
เดี๋ยวอะไรไอ้นี่มีกันมีนั่นก็มัน
ก่อนเลยเอาก่อนนะ ยิ้ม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  <laughs> ทุกคนดูก่อนยิ้มดิ ไอ้ทำเป็นเด็กน้อยเสือ ตัวทำเป็นเบบีแล้ว ดู โอเคไปในเมืองก่อนนะลูกนะ ทุกคน ตอนนี้มาในเมือง มาซื้อไก่ แวะร้านไก่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังรอ กาแฟ พอดี สั่งกาแฟ รออยู่กาแฟร้านประจำอยู่ข้างทาง ก็ลำเมื่อกี้นอนอยู่ตื่นแล้ว ต่อ อันนี้ถึงไหนอะ ในเมืองไง แล้วเธอไม่นอนนะ อาจารย์เธอนอนหลับนะ รอ เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้เราอยู่ในห้อง เห็นไหม เขากำลังชงให้อยู่ ส่วนอาจารย์เธอก็นอนเอาเธอหาวแล้วนะก็ล่ำ หาวแล้ว นอนได้แล้ว เธอมองอะไร นอนได้แล้ว ตาหอมผมที่ดิ อ๋อ โอเคนอน นอนเลยนอนเลยเดี๋ยวเราก็ไปแล้วรอก่อนรอกาแฟก่อน ผมนอนแล้วนะ หลับตาดินอนแล้วก็หลับตา คิดอะไรไม่รู้เขา ตาผมเห็นนกอะ อะไรของเธอ นกอะไรนกอยู่บนหลังคายังมองเห็นนี่โอ้โหเขาล่ำตาเธอนี่ ไม่ตาดีจังเลย ทุกคนในเมืองฝนตก พื้นแฉะเลย กระลำ น่าเกลียดนะโอ้ทงเท้า ดูเขาทำ เท้ายัดเข้าไปในปาก <laughs> น่าเกลียดเลยกระลำเธอนี่ ตลก ไหนนอนนะ อ๋อเขาทำความสะอาดเท้า ผมทำความสะอาดเท้าผมอะต่อ นอนได้แล้ว ไล่นอนนี่นะ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกมานอกเมืองละมาทางลัด กอลัม ฉันนึกว่าเธอนอนนะ กอลัม เธอมาจากดาวไหนเนี่ย ไกลไหมบ้านเธอ ดาวที่เธออยู่ไกลไหมกอลัม โอ้ต่อมันไกลมากนะต่อ เธอมาทำไมโลกนี้นะกอลัม เขาเป็นต่างดาวนะทุกคน เขามาเยือนโลก ตอนเล็กๆเขาตาเปลี่ยนสีเรื่อยๆเลยนะ กอลัมถ้าเธอเป็นต่างดาวจริงอ่ะเธอเสกนี้ได้ไหม เสกเลยต่อ เสกมันนี่มา เสกมันนี่มา10 ล้าน ถ้าอย่าท้าผมนะ ฉันท้าเธอกอลัม ถ้าเธอเสกมาได้เนี่ยฉันซื้อทองให้เธอกอลัมใส่ทองเลยไหม เส้นเท่าโซ่อะ ลำไม่ฟัง เดี๋ยวผมเสกให้ต่อ เธอก่อนที่จะเสก10 ล้านนะเธอเสกค่าไฟมาก่อนดิ <laughs> กระลำเธอมาอยู่เนี่ยฉันต้องเปิดแอร์เร็วขึ้นเลยนะ ทุกคนค่าไฟเนี่ย เดือนนี้ปาไป 4,000 กว่าแล้ว เพราะว่าผมต้อง เปิดเร็วขึ้นเพราะว่าเราสงสารกอลัม ปิดช้าลง แต่อาทิตย์นี้ก็อากาศมัน มีฝนตกนี้ก็ดีขึ้นหน่อยนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโหทิ้งช่วงร้อนๆแล้วโอ้ เอาไม่อยู่เลย กล้ำนอนแล้วเหรอ แหม พอจะให้เสกอะไรหน่อยเนี่ยแหมทำเป็นนอนเอาเลยต่อ ผมไม่ได้ยิน หูผมปิดไว้ หูเธอเบลเลอร์ไม่ได้ยินได้ไง ตกลงเธอมาจากดาวไหน โอ้ตาไม่รู้จักหรอกตาไกลมาก จริงๆแล้วกำลังผมมาจากดาวนะทุกคนเขาเป็น UFO มาจากอีกดาวหนึ่ง ก็คิดดูดิจู่ๆเขาก็โผล่มาบนเขาได้ไงเนี่ยงงมากเลยเนี่ย นะ โผล่มาบนเขาตัวสี ตาสีฟ้า ใครเห็นก็นึกว่าตุ๊กตา เขาเป็น UFO เขาส่งมานี่แน่เลย ส่งมาสอดแนมเจ็ดประจันบานแน่นอนเลยฉันว่านะ นอนแล้ว คุยนอนแล้ว โอเคงั้นกลับละฉันขับช้าไงฝนมันตกอันตราย ไปแล้วทุกคน ฮะเนาะ ที่ฉันสอนเนี่ยฟังกันบ้างไหม ฉันบอกว่าเข้ามาแล้วต้องนอน ก็ล่ำงอนอะไรก็ล่ำ เล่นกับพี่พี่เขาไม่เล่นด้วย ก็ล่ำ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ หน้าคิ้วอย่างนั้นนะ เธอก็ควรจะนอนได้แล้วก็ล่ำ นอนได้แล้ว เดินตาหลึกไปหลึกมา นี่มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วน้องฮะ นี่กี่ทุ่มแล้ว4 ทุ่มเลยนะ ต้องนอนนะ นอนดึกระวังนะ เดี๋ยวหน้าเธอจะดำขึ้นอีก ดูพี่หญิงเห็นไหม ดูแม่เธอหน้าละอ่อนนะ เดี๋ยวลุงจอนนี่กับแม่ใหญ่จะเข้ามาแล้ว ดู กอลัม กอลัมเป็นไร กอลัมเป็นไร ใครดุกอลัมอ่ะฮะโนะ มีใครดุกอลัม ฉันไม่ทันมอง กอลัมเธอก็ไปนอนได้แล้วไป จะได้โตเร็วๆทำเป็นถอนหายใจ ตานี่มันเสื้อหนูนะหนูแล้วเธอใส่ได้เหรอ เข้าหัวก็ไม่ได้แล้ว ดีเลยซื้อมาได้ไม่ต้องเสียเที่ยวก็ล่ำได้ใส่ เดี๋ยวก็ล่ำก็โตเร็วอะ ไม่ต้องเธอจะออกไปไหนฉันบอกว่าจะออกไปไหนเข้าไปที่นอน เข้าไปเดี๋ยวนี้ แม่เธอจะรำคาญแล้วนะ ไปที่นอนเธอ ไปที่นอนเธอ อันนี้คือคำสั่งเนอะจะไปไหม ไปที่นอนของเธอ ไปไหม อ้าวที่นอนของใครอยู่ตรงไหนไปเลย แล้วนี่ไงหนูน้อยเนี่ย ก็ล่ำล่ะ ทำหน้าบูดหน้าบึ้งอะไรเนี่ยฮะไปที่นอนของเธอไป ไปที่นอนของเธอ เขาเป็นอะไรเนาะ เนาะก็ล่ำเป็นอะไร เธอมาโอ๋หน่อยดิ ก็ล่ำเป็นอะไร ใครว่าก็ล่ำอ่ะ ฮะใครว่าหนูอ่ะฮะก็ล่ำ ใครว่าหนู อะไรหนูฉันจะจับก็ล่ำหน่อยไม่ได้ นะแม่ใหญ่จะเข้ามาแล้วได้ยินเสียงแล้วนะ โอเคฉันจะพาแม่ใหญ่กับเจ้านี่เข้ามาแล้ว แม่ใหญ่กับเจ้านี่เข้ามาแล้วโอ้ยลายตาแล้วพวกเธอเป็นระเบียบจัดเป็นระเบียบฉันจะปิดไฟแล้วนะ เป็นระเบียบเรียบร้อย หญิงอย่ามาพูดอะไรแม่ใหญ่ หญิง เนาะ ไม่ฟังใช่ไหม ทุกคนเดี๋ยวผมจะเคลียร์พวกนี้กันให้เข้าที่กัน เห็นไหมก็ล่ำเขายังไปที่นอนเขาเลย หญิง ไม่ฟังตาไม่ได้นะเนาะ ที่ของเธออยู่ไหน เห็นไหมก็ล่ำเขายังไปนอนแล้วน่ะ เมื่อกี้ใครดุก็ล่ำบอกมา อ๋อได้ยินแล้ว แม่ซอม เมื่อกี้แม่ซอมวากใส่หญิงวากเสียงดัง ก็ล่ำเลยนอย นอนเชอะก็ล่ำนอนเชอะลูกนอนเชอะนะ แม่ใหญ่ก็นอนนี่ โนะเธออย่าเดินไปเดินมาโนะ อย่าเดินไปเดินมา นอน หญิงนอน นะก็ล่ำนะฮะวันนี้ก็ล่ำเรียบร้อยมากล่ำ น่ารักที่สุดเดี๋ยวตาไปหอมนะ โอเคนอนกันเดี๋ยวตาไล่ไปหอม ทุกคนเห็นไหม เคลียร์แล้วเคลียร์เข้าที่เข้าทางแล้ว ถ้าเราไม่มีจัดระเบียบก็ไม่ได้วุ่นวายเพราะว่าหมาหลายตัวไงทุกคนหมาในห้อง เราต้องจัดระเบียบ ก็ล่ำเขาก็อยู่ในการเรียนรู้ คืนนี้ผมก็ กับเด็กๆก็ส่งกำลังใจให้แม่เนาะส่งกำลังใจให้คุณย่า ขอให้คุณย่าพระคุ้มครองคุณย่าสุขภาพแข็งแรงขอให้ท่านปลอดภัย ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหน ขอให้ท่าน หาย ไวๆแล้วก็ กลับมาเหมือนเดิม และผมขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุข ราตรีสวัสดิ์ Good night ครับ